ก็สวัสดีครับการ์ดแมนรีพอร์ตนะฮะผลบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์นะควบต่อมาถึงช่วง เช้ามืดก็คือหลังเที่ยงคืนวันอาทิตย์ครับ ผลฟุตบอลตามนี้เลยครับ ตรงนี้นี่แล้วกันนี่ นะฮะ ซึ่งมีหลายคู่ที่ต้องมาคุยกันนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย ขอคุยเรื่องของ Manchesterunited ตามที่เราถนัดแล้วกันนะครับ เมื่อคืนฮะแมนยูครับเจอกับเบิร์นลี่นะครับซึ่งเป็นทีมรองบ๊วย นะฮะ ซึ่งรูปเกมครึ่งแรกครับก็เป็นไปด้วยความอึดอัดนะครับช่วงต้นๆครับแมนยูอาจจะบุกได้พอสมควรแต่ว่า จังหวะการจบสกอร์ที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทำให้แมนยูจบครึ่งแรกไป0-0นะครับ โดยเกมครึ่งหลังเข้ามานะครับก็เป็นไปด้วยความอึดอัดผลัดกันรับผลัดกันรุกนะฮะ จนสุดท้ายความพยายามของ Manchesterunited ครับเป็นแอนโทนีนะครับ ตัดบอลได้จากความผิดพลาดของเบอร์ลี่ครับ เข้าไปแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานครับจะล้มอยู่แล้วฮะแล้วก็ยิงเข้าไปได้นาทีที่ ช่วง80กว่าๆนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานครับเช่นเคยครับแมนยูครับ ถ้าจะปิดเกมดีๆมันปิดกันไม่ได้นะครับปิดกันไม่ได้จริงๆสุดท้ายแมนยูมาเสียอย่างที่เคยเสียทุกครั้งไปครับจุดโทษครับ นาทีที่88นะด้วยความผิดพลาดใดๆก็ตามนะฮะด้วย คนที่เล่นมิดฟิลด์มาเป็นกองหลังหรือด้วยผู้รักษาประตูอะไรก็ตามแต่ว่าปิดกันไม่ได้ปิดกันไม่ลงครับ ทำให้ ได้จุดโทษของเบอร์ลี่แล้วก็ทำจุดโทษทำให้ตอนนี้ประตูเสมอกัน1-1นะฮะ สุดท้ายจบเกมก็ทำอะไรกันต่อไม่ได้ครับ เสมอกันไปแต้มตอนนี้ นะฮะแมนยู นำนิวคาสเซิลอยู่แค่1แต้มนะครับ ซึ่งล่าสุดเหมือนว่า เราจะหมดโอกาสไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหลายเกมต้อง มีหลายเรื่องต้องบ่นถึงนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวของเอริกเทนฮากนะครับ การเล่นของทีม นะฮะ จังหวะการปิดเกมหรืออะไรต่างๆที่มันปิดไม่เคยได้เลย นะครับแมนยูก็เป็นอย่างนี้แล้ว ไม่ทำไม่ได้เลยชนะ2นัดติดเจอทีมบ๊วยก็แล้วเจอทีมรองบ๊วยก็แล้วนะครับ ตุปัดตุเป๋ไปหมดนะครับไม่รู้จะบ่นยังไงแล้ว ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับ